นี่นะคะ
มันมัน
เดี๋ยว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 คุณใจเย็นๆมือคุณเลอะปูอยู่
มันแกะยังไง
เดี๋ยวก่อน
อย่าเอามือที่เลอะๆของคุณไปจับแบบนั้นไม่ได้อะ
ไม่ใช่ปูด้วย
ทำไมอ่ะ
คุณคิดว่าอันนี้คืออะไร
นี่คือเรื่องของเทคโนโลยี นี่คือหูฟังไร้สายที่ ราคาสูงและคุณภาพดีถ้าใช่อย่างที่ผมพูดนะเพราะว่าผมเป็นคนที่ตามเรื่องของเทคโนโลยีอยู่
คือ อันนี้คือเครื่องช่วยทำสมาธิค่ะ
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าปกติ
เดี๋ยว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 
เห็นไหม เห็นไหมที่ผมพูดมาเนี่ย
หูฟังอยู่ไหนหูฟังอยู่ไหนหูฟัง
ฮะ หูหูฟังเนี่ยมันทำคล้ายกันอันนั้นของปลอม
อย่างนี้คนไทยทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับการนั่งสมาธิกันอยู่
อ๋อ
ใช่
แล้วถูกไหมคะแต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาเรานั่งสมาธินานๆเนี่ยบางคนหลับบางคนฟุ้งซ่านบางคนนั่งได้แป๊บเดียวไม่ไหวมึนหัวอย่างงู้นอย่าง
ครับ
ค่ะ
นี้อย่างนั้นปวดข้างแตกขวา
เลยมีตัวช่วยเหรอ
มีตัวช่วยค่ะคืออันนี้เลยเครื่องทำสมาธิ
เขาช่วยได้ไงอ่ะ
เครื่องนี้เนี่ยนะคะจะวัดคลื่นสมองของเราประเมินผลแบบเรียลไทม์เลยหมายถึงว่าในระหว่างคุณนั่งอยู่เนี่ยหนึ่งนาทีวินี้ปุ๊บคุณจิตฟุ้งซ่านมันก็จะมีเสียงของมัน
อะไรปรับคลื่นสมอง อ่ะ อ๋อเหมือนปรับให้มันสงบ
เฮ้ย ถูกต้อง
เขารู้จิตเราได้ด้วยหรอ
เขารู้จิตของคุณได้ด้วยเครื่องตัวนี้ถ้าสมมุติว่าจิตคุณฟุ้งซ่านเสียงจะมาแบบนี้
บ้าบอ
ฟุ้งซ่านมากฝนเทลงมาเลยอ่ะฟุ้งซ่าน
อ๋อเหมือนเหมือนเสียงน้ำ
มีเสียง
ถูกเป็นเสียงฝนตกลงมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าสมาธิคุณเริ่มดีขึ้นเสียงจะเริ่มเบาลงมาเป็นเสียงนี้ค่ะ
ธรรมชาติ ให้เราสงบ
เบาลงมาเห็นไหมเริ่มมีเสียงเป็นหยดๆนะเหมือนฝนตกมีเสียงหยดน้ำ
ยืนปัสสาวะยืนปัสสาวะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าอะไรนะเชียร์
น้ำจากน้ำ
นี่ผมผมว่าเครื่องนี้มันเหมาะกับคนไทยมากเลยนะ
อ่า
ทำไมคะ
เพราะว่าเดือนหนึ่งเราสามารถใช้ได้สองครั้ง
ทำไมยังไง
ที่ไหนบ้าง
หนึ่งกับสิบหก
ทำไมอ่ะ
อ๋อ มันฟุ้งซ่านมันฟุ้งซ่าน
คุณเจมส์คะ
เออ
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าวันที่หนึ่งแล้ววันที่สิบหกคุณแบบว่าสมองคุณดีมากจิต
คิดเลข
ครับ
คุณไม่ฟุ้งซ่านมีสมาธิดีมากเสียงจะเป็นอย่างนี้
อ๋อโอ้โหมีนกมาด้วย
เห็นไหม
นกมา
มีนกกระจิบมาด้วย
ถูกต้องถ้าสมาธิคุณดี
นกนี่หมาย นกนี่หมายถึงเจ็ดนกนี่หมายถึงเจ็ด
นก นกหมายถึง ดีมากเดี๋ยววันนี้เราจะให้คุณเจมส์เนี่ยนะทดสอบสมาธิสักนิดหนึ่ง
โอ้โห
อย่างนี้เมื่อคุณทดสอบทำสมาธิเรียบร้อยเนี่ยเครื่องช่วยนี้จะช่วยในการประมวลผลว่าสมาธิของคุณเนี่ยเป็นยังไงผ่านเซ็นเซอร์นะคะก็จะประเมินผลเซ็นเซอร์จะอยู่ตรงนี้
ครับ
เห็นสีนี้ไหมป๊าบตรงนี้สีทองทองตรงนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองของสมองการเต้นของหัวใจการหายใจไปจนถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายมันประมวลผลได้หมดเลย
เสียงเป็นคลื่นพายุเลยอ่ะเจมส์เอ้ย
โอ้เทคโนโลยี
แบ่งระดับสมาธิเป็นสามสถานะที่รถเมย์บอกไปก็คือปกติเนี่ยธรรมชาติเลยมากๆนะคะฝนก็จะมา แบบซูซ่าหน่อย สมองคิดพอเริ่มดีขึ้นเสียงจะเริ่มเปลี่ยนถูกไหม
ครับ
และสมาธิคุณมีมากที่สุดก็คือมีเสียงนกทดสอบลองดู
ทดสอบนะฮะให้คน
ให้คุณเจมส์
สมาธิดีที่สุด
ดีมากวันนี้ของคุณหายใจเข้าลึกๆเริ่มค่ะ มีเสียงฝนเบาๆสมาธิตอนนี้อาจจะยังแบบตอนนี้ฝนยังตกอยู่ฝนยังตกอยู่
เอาหวีผมหวีผม เอาพายุมาเอาพายุมา
อ่า
อะไรพายุมา
อ่า ผมไม่อยากมีสมาธิแล้ว ผมอยากมีชีวิตของผมมากกว่า เฮ้ยแต่ว่ามันช่วยนะมันรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรแบบสารนำสมองบางอย่างมันกระตุ้นอยู่
เออ
คืออะไรอ่ะ
สารนำสมอง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีนกมานิดนึง
เฮ้ย เฮ้ยทำไมฝนตกแรงขึ้นอ่ะเฮ้ยนกมาทำไม
เฮ้ยทำไม เดี๋ยว คิดอะไรอยู่
ตอนแรกอ่ะนกมาแล้วแล้วเสียงใครสักคนเฮ้ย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 เดี๋ยวเอาเรียกนกมาใหม่นกมา
ตกหนักอ่ะ เฮ้ยเรียกนกเรียกนก
เอาใหม่เร็ว
นกบกนกเป็นนกนกเฮ้ยเฮ้ย เป็นนกเฮ้ยอะไร นกบกนก
ว้าย
โทษนะเพลงเนี่ยมันมันอยู่ยุคไหน
ครับ
แล้วไม่ใช่นกบกนกด้วยเขาเรียกเพชรตัดเพชร
เฮ้ยมี ทำไม ทำไมในระหว่างที่เราเจียวจ้าวไปเสียงนกมานะคุณเจมส์
มึงร้องนกบกนก
เฮ้ยนกมาเต็มเลยเก่ง
ไหนมาเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
หมดแล้ว
อันนี้คือตายใช่ไหมครับ
เสียงระฆัง
ใช่
Great job.
เฮ้ยกูจ๊อบเลยเหรอ
Good job
อุ้ยกูจ๊อบ
คุณลองดูซิว่ามันเป็นยังไง
คุณรู้ไหมว่าที่ผมมีสมาธิเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าผมจดจ่อกับเสียงของรถเมล์
เพราะอะไร อ๋อ
ว่าเขาเนี่ยจะพูดอะไรแล้วสมองเราก็จะคิดแค่เรื่องเดียว
อ๋อ
มันจะทำให้เรามีสมาธิ
เฮ้ยสุดยอดคุณได้นกสี่ตัวนะ
อ่ะฮะ
จริงเหรอ
เฮ้ยมันนับเป็นตัวเลยเหรอ
แล้วในระหว่างที่เมื่อกี้เหมือนที่คุณเจมบอกอะว่าในระหว่างที่กำลังฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านอยู่ปุ๊บจิตดึงกลับมาได้ดึงกลับมาได้แป๊บหนึ่งเอาอาจจะเหวี่ยงกลับไปแต่ว่าคะแนนเขาได้อยู่นะ
เท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เต็มเท่าไหร่
คือคือทั้งหมดเนี่ย point เนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแต่คุณจับนกได้สี่ไง
โอ
อ๋
้
อ
แล้วในช่วงแบบ recovery ที่แบบว่ากำลังแบบว่า
ค่ะจะหลุดจะหลุด
ซานซานซานจะหลุดจะหลุดดึงกลับมาได้ใหม่เออเขาเป็นคนแบบ
ครับ
เขาก็เลยให้คะแนนเดียว
นั้น